เป็นสีเข้มสุดเลย finish ผิวสวยมากเลย เป็นงานผิวฉ่ำ glow รองพื้นเซรั่มของ ลอรีอัล รองพื้นใหม่ ลอรีอัล นะคะ รุ่นนี้เลย มีทั้งหมด 7 สีนะคะ รองพื้นเนื้อเซรั่มจะเป็นงานผิวที่มีความฉ่ำ glow ผิวสวยสุขภาพดีนะ มีบำรุงมาด้วยนะคะ มีไฮยา 1%นะทุกคนก็คือใส่มาบำรุงให้แบบว่าเออผิวมีความฉ่ำ glow สุขภาพดีนะ อันนี้คือสีเบอร์ 6-7 นะ เนื้อเกลี่ยง่ายมาก เกลี่ยปุ๊บมันก็มีความเนียนแล้วก็ซึมเข้าผิวเลย จะเป็นผิวที่ดูสุขภาพดีอะและนี่คือเฉดสีทั้งหมด 7 สีนะคะ มีตั้งแต่โทนสว่างโทนกลางถึงโทนเข้มเลยนะ คือเป็นเฉดที่เข้ากับผิวคนไทยนะ ใช้เป็นสีนี้นะคะ6-7นะ เป็นสีเข้มสุดเลย รู้สึกว่าทาแล้วแบบได้เป็น feel แบบหน้าแบบผิวแทนๆดีนะ ให้ความรู้สึกเหมือนเราใช้เซรั่มเลยทุกคนแบบเวลาเราทาสกินแคร์สมชื่อเป็นรองพื้นเนื้อเซรั่มนี่ทาทั่วหน้าไม่วอกลอยนะ finish ผิวสวยมากเลยเป็นงานผิวฉ่ำ glow ที่ดูผิวสุขภาพดี เห็นหน้าฉ่ำแบบนี้นะ แต่ว่าเวลาจับอะไม่หนึบเลย ไม่มันไม่หนึบนะคะ ตัวเนื้อรองพื้นน่ะติดนิ้วมาน้อยมากที่ลงรองพื้นเสร็จตอน 10:47 นะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนนะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ finish look วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะ รองพื้นเซรั่มของ ลอรีอัล รุ่นนี้นะคะ ชอบมากเลยสบายผิวหน้ามากๆ แล้วก็มันได้เรื่องของการแบบว่าปกปิดที่แบบว่าเบาๆนะ ยังโชว์ความเป็นผิวอยู่ เดี๋ยวทดสอบรุ่นนี้ให้ดูกันนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาเคลมในเรื่องของความติดทนด้วยนะ ติดทนนานนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าใช้ทั้งวันแล้วเป็นยังไงนะ นี่ให้ดูผิวกันทุกคนตอนออกแดดเหงื่อออกนะ แต่ว่ารองพื้นยังอยู่ทนดีเลยอะไม่ไหลเป็นคราบ นี่คือเกือบ 3 ชั่วโมงละ ผิวยังสวย
อันนี้คือว้าวกับผิวมากเลย เพราะว่าตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้วผ่านมาเกือบ 10 ชั่วโมง ไม่ได้ซับหน้าเลยทั้งวันนะคะ ไม่ได้มีการเติมแป้งด้วยทุกคนดูผิวดิ คือผิวมันก็ดูมีความมันนะตามระยะเวลา แต่ว่ามันเป็นความมันที่แบบผิวยังดูสวย หน้าดูไม่หยือแล้วก็ผิวหน้าดูมีความฉ่ำ glow แบบเนี่ยผิวสุขภาพดีเลย แล้วดูงานผิวใกล้ๆไม่เป็นคราบเลย แล้วก็รองพื้นหลุดไปน้อยมาก สมชื่อรุ่น Infaliible ว่าติดทนมากๆเลยนะ นี่คือซับมันครั้งแรกเลยนะของวันนี้นะลิก็เป็นคนผิวผสมอะก็ยังใช้ได้นะ พอหลังซับอะผิวมันก็ดูโอเคขึ้นเห็นปะนี่ความมันที่ได้นะคะ ประมาณนี้ ไม่มีรองพื้นติดมาเลยนะ นี่คือเกือบ 10 ชั่วโมงซับมันครั้งแรก ผิวสวยมาก คือยังไปต่อได้นะเนี่ย เพราะว่ามันหลุดไปน้อยมากๆเลยทุกคนดูดิ เนี่ย โอ้ยผิวสวยมากอันนี้ประทับใจมาก แล้วก็วันนี้ทั้งวันน่ะ ให้ความรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ใช้รองพื้นเลยว่ามันเบาสบายผิวหน้ามากๆเลย จากที่ดูเลยคือสีรองพื้นยังเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวลองหยดให้ดูนะ เนี่ย เห็นไหม สีมันดูกลืนไปเลย ไม่หมองนะคะ ไม่ทำให้หน้าดูหมองคล้ำระหว่างวัน รุ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ลิกได้ใช้บ่อยในช่วงนี้แน่นอน เพราะว่าประทับใจอะชอบมากเลย ใครที่ชื่นชอบการแต่งหน้าผิว glow อยากได้เรื่องของความติดทนใช้ในอากาศร้อนๆบ้านเราได้ แนะนำรุ่นนี้เพราะว่าติดทนจริงให้งานผิวสวยเลย สีรองพื้นมีให้เลือกหลายเฉดผิวเข้มอะก็ใช้ได้นะอย่างคุมมันดีนะคะ เบาสบายผิวหน้ามากๆเลย